สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ศุภกานต์สมุนไพรจะพาท่านผู้ชมมาชม สมุนไพรซึ่งเป็นพืชผักสวนครัวนะครับ ที่ปลูกขึ้นตามบ้านเนี่ยครับ สมุนไพรตัวนี้ เราจะเห็นกันทั่วๆไปนะครับ มาดูกันเลยนะครับ นี่ครับ ต้นใบชะพูนะครับ ใบชะพูเขาจะปลูกง่ายครับ เป็นพืชผัก ที่ปลูกไว้ในบริเวณบ้านครับ ใบชะพูนะครับ หรือว่า แถวบ้านผมภาคอีสานเขาเรียก ผัก อีเลิศนะครับ ใบชะพูหรือว่าผักอีเลิศเนี่ย เขาจะมี อายุ นานอยู่ได้ตลอดปี ถ้าหน้าแล้งเราก็รดน้ำหน่อยเขาก็อยู่ได้นะครับ ใบชะพูหรือว่าผักอีเลิศ มีทั่วๆไปใน ประเทศเรานะครับ ในประเทศไทยเรานะครับ แต่อาจจะเรียกชื่อไม่เหมือนกันนะครับ หน้าฝนเขาจะ ชอบ น้ำฝนชุ่มฉ่ำนะครับ ดินชุ่มเขาชอบครับ นี่ครับ ดอกของเขา เรามาดูสรรพคุณทางยาของเขานะครับ สรรพคุณทางยาของใบชะพูนะครับ สำหรับใครที่เป็นหวัดนะครับโดนฝนและเป็นหวัด ไอ และมีเสลดติดในลำคอนะครับ ทำให้หายใจไม่สะดวก เสลดอยู่ติดอยู่ในลำคอ ไอ้เจ้าใบชะพูตัวนี้ เขาจะใช้ ส่วนที่เป็นรากนะครับ รากของ ใบชะพูนะครับ ดึงขึ้นมาถอนขึ้นมาสัก5ต้นนะครับ แล้วก็ตัดส่วนที่เป็นราก นำไป ล้างให้สะอาด แล้วก็เอาไปต้มกับ น้ำประมาณ 150 มิลลิลิตรนะครับ เคี่ยวไฟอ่อนๆ เคี่ยวกับไฟอ่อนๆ แล้วก็ใช้ดื่มเป็น ชาชงนะครับ จิบจิบไปได้ทั้งวันนะครับ ก็จะทำให้เสลดนั้น หายไปนะครับ หายไปโดยที่ลงไปในกระเพาะแล้วก็ ออกมาเป็น พร้อมกับอุจจาระนะครับ ไม่ต้องขากเสลดออกมา อย่างที่ทุกคนเคยทำกัน เพราะมัน จุกอยู่ที่คอเสลดอยู่ที่คอก็ขากเสลด มันทำให้เราเหนื่อยเราอะไร ลองใช้รากของใบชะพูนะครับ ส่วนที่เป็นลำต้นนะครับลำต้นใบรากนะครับทั้งต้นเนี่ยครับ สำหรับคนที่เป็นความดันเบาหวานนะครับ ก็ ถอนออกมาแล้วก็ ปริมาณก็สัก5ต้นนะครับ ก็เอาไปต้มกับน้ำเหมือนกันนะครับ มันกิ่งยาวๆอย่างเงี้ยเราก็สับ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 หน่อยให้มันสั้นนะครับ น้ำ150 มิลลิลิตรเหมือนเดิมนะครับ ต้มไฟอ่อนๆเคี่ยวให้เหลือง แล้วก็จิบ เป็นชาครับ ชงดื่มได้นะครับ แต่ว่า ใบชะพูนี้เราใช้เป็นผัก เคียงกับข้าวต่างๆได้หรือว่าเป็นเอาไปประกอบอาหารต่างๆได้นะครับ แถวบ้านผมใช้กับพวกแกงอ่อมนะครับ แต่ว่า ใบของ เจ้าชะพู หรือว่าผักอีเลิศ ถ้ากินไปนานๆมันก็ มีผลเสียเหมือนกันนะครับกินติดต่อกันเลยนานๆนะครับ มันก็จะเป็น ไปสะสมอยู่ในไตนะครับทำให้เป็นนิ่วได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็กิน แค่เป็นครั้งคราวนะครับ ก็คือนานๆกินครั้งหนึ่ง ก็อย่างเราเป็นเสลดติดคออย่างเงี้ยพอหายแล้วเราก็เลิกกินอย่างเงี้ยครับ เพราะถ้ากินติดกัน มันจะ ทำให้เป็นนิ่วได้ครับ เพราะว่าเขามีสารบางอย่างที่จะไป อยู่ในไตนะครับ ทำให้เป็นนิ่วในไตได้นะครับ เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมครับ เห็นสรรพคุณของ เจ้าใบชะพลูแล้ว ไม่เฉพาะเป็นผักนะครับ เขาเป็นยาได้เป็นอย่างดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ศุภกานต์สมุนไพรขอจบ คลิปไว้ที่ ต้นใบชะพลูครับ จะเรียกว่าเป็นสมุนไพรก็ไม่ผิดนะครับ ใบชะพลูหรือผักอีเลิศบ้านเรานะครับ ศุภกานต์สมุนไพรขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ